ยังอยู่ในขุมมานั่งซุ้มมานั่งสำรองมาดูจังหวะนี้ก่อนครับจักริดเปิดเข้ามาลูกนี้โอ้โหชิษณุพงศ์ มีธงขึ้นครับ โอ้โห
จังหวะเนี่ยตรงกลางโอ้โห ค่อนข้าง มาด้านข้างนะครับของจักริดครับแล้วเนี่ยโฉบมา
โอ้โห ถือว่ายิงได้สวยแล้วนะครับแต่ว่าถูกปฏิเสธประตูครับ
ไม่ผ่านครับเฉลิมศักดิ์ลองบอลยาวบ้างครับใช้ความเร็วครับธนาสิทธิ์สปีดมาครับยศพลใครถึงก่อนแล้วลูกนี้เปิดมาแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห ความเร็วของธีรศักดิ์เผยพิมายครับโปลิศเทโรครับ
บอลเปิดวางมาแม่นจริงๆครับให้สปรินต์มา แล้วถึงก่อนครับตวัดตั้งใจตรงนี้เข้ามาแล้วก็หม่งนิ่มๆเลยครับ โมยศพลเนี่ยออกมาพยายามจะ มาตัดตรงธนาสิทธิ์นะครับ
ไปล้วงมาได้ครับมาที่เรซิโอต้องจ่ายติดลูกนี้ริดอร์โคเฮนมุมแคบยิงยัดแล้ว 1-0 ครับโอ้โหตัดขึ้นนำแล้วครับจากริดอร์โคเฮน
ดูภาพช้านี่ครับ นี่ครับแม่ไปเชิงครับ ไปเปิดบอลหลบกองหน้าโดนตะปบได้แล้วก็ลากเข้าไปยิงมุมแคบมุมเสาไกลนะครับ ก็ค่อนข้างแคบครับมือมุมเหลือน้อยแต่ว่าแหม่ครับเปิดหน้าเท้ายิงไปเสาสองชนเสาเข้าเลยนะ พยายามจะปิดมุมครับมุมก็เหลือไม่เท่าไหร่นะครับ
ให้มาที่จักริดตั้งป้อมยิงเรียดแล้วเป่าปัดไม่โดนลูกนี้เร็วสันบริเยอร์ดึงแล้วยิงตีเสมอครับโอ้โหปัดไม่ดีครับวรวุฒิกลายเป็นสุโขทัยตีเสมอครับจากเนลสันโบนิยา
คือจังหวะนี้ก็ยิงไปนี่มันแป๊กไปแล้วครับดูเหมือนไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่าตัดสินใจพุ่งปัดครับ คือถ้าดูแนวมุมกล้องเนี่ยมันเหมือนกับจะไม่ค่อยตรงกรอบ
ครับให้แดเลเจอกับทางอีลฟาน แดเลไปทางแคบแดเลเปิดจัดมายิงลูกนี้เรียบร้อยครับวูขึ้นยองครับโอ้โหโอกาสแรกในเกมนี้ของเขาครับ
รับบอลมาครับแล้วดวลกับอิริฟานเลือกไปมุมซ้ายนี่ครับ โอ้โหหลุดเลยครับแล้วเปิดตัดกลับมาเนี่ยยิงให้ตรงกรอบเท่านั้นนะครับ